ทุกคนนะคะว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้กับกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่กำลังผ่านสิ่งที่ผ่านไปแล้วอย่างเงี้ยขอให้สู้ต่อไปแล้วก็ มีกำลังใจต่อไปแล้วก็ทิ้งสิ่งแย่ๆสิ่งเก่าๆสิ่งที่มันพังไปกับน้ำเนี่ยทิ้งไปกับน้ำที่กำลังออกจากประเทศไทยตอนนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยกับเพลงเพลงนี้ค่ะ ถ้าร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะ แต่ถ้าร้องไม่ได้ก็ชูมือขึ้นสูงๆแล้วก็โบกไปด้วยกันได้ค่ะ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ เธออาจเหน็บหนาวทุกคราที่จะคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้า ไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเลสี ดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้เธอ ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน เธอเหน็บหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวง จะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ทะเลสี ดำไม่นานก็เช้า ค่ำคืนนั้นนาน จับมือฉันไว้ ทะเลสี ดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้ เธอ ขอบคุณมากค่ะ